อ่าผมเจอแล้วท่านผู้ชม
Single shooter.
โอ้โอเขาเลือกที่จะเดินลงอ่ะ
Friendly U A V overhead.
หนึ่งคิวมาก่อนครับ
Bounty target is down. Well done.
อยู่ไหนอีกไม่มีแล้วนะ ผมมาซื้อ ยู เอ วี ก่อนเลยครับ เขาอ้อมอีกทางหนึ่งอ่ะท่านผู้ชม
Got gas moving in. Enemy soldier incoming.
เล็งใครเอ่ย สองคิวไปก่อนเลยครับ มี ยู เอ วี เพิ่มไหมเนี่ยเพื่อน อ่าผมมีเงินพอซื้อ ยู เอ วี แล้วครับ ใครอยากจะบุกก็บุกได้เลยนะเพื่อน
Okay.
เดี๋ยวผมไปซื้อ ยู เอ วี ให้ครับ นี่เราจะเดินไปยัดเมืองข้างหน้านี้ต่อท่านผู้ชม เพราะมีคนครับ โอ้ย กดได้สวยเลยเพื่อน มันต้องแบบนี้แหละ my friend
Confirming hostile. Cancel that.
ชึบ ไปกันต่อครับ
Waypoint coordinates.
อย่าให้ศัตรูรู้ว่าเราเดินมาแล้ว
U A V entering the A O.
ไม่ทันแล้ว ไซเรนผมหมดแล้วท่านผู้ชม แต่ผมน่าจะฆ่าเขาได้ครับ
Supply box identified. Marking location now.
น็อกครับ
Contract updated. New objective identified.
เองจะบินโดรนเล่นทำไมเนี่ยฮะ
Be advised, U A V is bingo fuel.
ไปตบเขาต่อท่านผู้ ชม
R T B for resupply.
ไม่พีคนะ ผมจะไปห้องหลังก่อนครับ เขาชาร์จบ้านเราแล้วอ่ะ
Contract updated. New objective identified.
พีคมาเพื่อน เรียบร้อย
Enemies in the area. Enemies in the area.
โอ้โอ
Enemies in the area.
จะไปไหนครับ
I'll drive.
Teammate sent to the gulag. They'll fight for a chance to Deploy. Be advised, your teammate got their ass kicked. They're R T B at this time.
Yo, buy a loadie. Fuck off. Why are you just hiding here?
จะน็อกหนึ่งคนเพื่อน sniper อ่ะ ผมไม่เสี่ยงครับ
Are you legit hiding in a bush?
เจอแล้ว ยิงซ้ำไปก่อนเลยครับ ดาวสองครับ
To your right.
Be advised, friendly precision airstrike inbound.
หมดครับ โอเค จะไปไหนเพื่อน โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียว
Gas is closing. Get to the new safe zone.
โอ้ย โอ้โหย บ้าจริง ผมก็ไม่น่าออกไปซ้ำเติมเลยว่ะ
No, to your right, dude. To your right. To your right. Right.
Enemy U A V overhead.
โคตรซวยเลยท่านผู้ชม ไม่น่าเลยครับ
You're done here. Sort them out or capture the...
อ่ะ ตายไปเพื่อน เพื่อนขอเงินหน่อยครับ
Enemy U A V overhead.
เออไม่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 นายอะทิ้งเงินให้ผมหน่อย โอ้โห เวรกรรม ซื้อโหลดเอานะเพื่อน เอ็งอย่าซื้อผิดอันนะเว้ย เงินทั้งหมดอยู่กับเจ้าแล้วนะ ซื้อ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 แล้วใช่ไหมเพื่อน อ่า โอเคปาได้สวยครับ
Drop headed your way.
หลังเรามีอยู่ตี้หนึ่งท่านผู้ชม เดี๋ยวเราต้องรอรับเขาอีกครับ ผมมารอดักยิงก่อนเลยดีกว่า เพราะเมื่อกี้เขาเรียกโหลดเอาด้วยอ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมเพื่อน โอ้โอ ผมว่าแล้วครับว่าเราต้องโดนรับ รอเขาวิ่งออกมาท่านผู้ชม
Enemies in the area. Enemies in the area.
ถอยมาได้ครับ มาร์กไว้เพื่อน มาร์กเอาไว้ครับ หมดครับ
Tang ina mo.
Bago talaga tong animation ng master.
Enemies in the area.
ไม่มีทางเลือกว่ะเฮ้ย
Watch out to our left, orange.
โอ้ อ้อไม่นะ เขารอดักเราอ่ะเพื่อน
Relocating the safe zone. twenty-five remain.
ผมหวังว่าท่านผู้ชมทุกคนเนี่ยคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของผมนะ คลิปนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขออภัยในคำหยาบในบางช่วงในบางตอนที่มาตกไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ